พ้อกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องไปเล่นน้ำครับพี่น้อง เป็นฝายน้ำล้นครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปนำกัน พุ้นล่ะครับพี่น้อง เบิ่งเอา ฝายน้ำล้นพี่น้อง น้ำมันก็สิไหลมา บรรยากาศมื้อนี้ถือว่าโอเคครับพี่น้อง แดดก็จ้าอยู่ แต่ว่าบ่ฮ้อนนะพี่น้อง 24 องศาครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ตามมา พุ้นล่ะ น้ำไหลพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง น้ำสดชื่นครับพี่น้อง อยากอาบเด้ พี่น้อง น้ำใสขนาดพี่น้อง พุ้นล่ะ น้ำใสพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง น้ำฝายน้ำล้นนะพี่น้อง พี่น้อง พุ้นล่ะ เบิ่งเอา น้ำมันสิไหลมาทางพุ้นล่ะ ไหลมาทางไอ้น้ำตกไซเบอร์พี่น้อง มันก็สิไหลลงไปทางนี้พี่น้อง มันสิไหลลงไปทางนี้ ไปน้ำตกแก่งสาวน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งเอาพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ ดีขนาด พุ้นพี่น้อง ทางน้ำไหลพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย ปลาก็มีเด้อพี่น้อง ปลาเนี่ย ปลากันหลายหลายเลย เดี๋ยวผมสิลงลงเลยนะ โอ้ เย็นเลยนะพี่น้อง เย็น สุดยอดเลย เย็นขนาด พู้นล่ะพี่น้อง พู้นล่ะพี่น้อง น้ำตก มุมสวยๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ล่ะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักเล่นน้ำก็ มักเล่นน้ำก็มาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้หนุ่มหน้ามลจัดให้พี่น้อง มาเที่ยวฝายน้ำล้น แดดบ่ฮ้อนพี่น้อง โขดหินเนี่ยงามๆ พี่น้อง พุ้นล่ะ โขดหิน พุ้นล่ะ พุ้นพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ คันคนมักเล่นน้ำก็ นี่แหละครับ แนะนำเลยครับพี่น้อง น้ำบ่เลิกพี่น้อง โอ้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอาน้ำ เดี๋ยวสิพาเข้าไปทางในพี่น้อง ไปพี่น้อง สิพาไปทางในพี่น้อง ตามมาพี่น้อง ตามมา โอ้ น้ำเย็นๆ ใสพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง พุ่นน่ะ เป็นไงสุดยอดพี่น้อง ไม่มักเล่นน้ำเลย โอ้ พี่น้อง เบิ่งเอา น้ำ สุดยอดเลย เย็นขนาดนี้เลย โอ้ พี่น้องเบิ่งเอา น้ำน่าเล่นมากพี่น้อง เป็นตาเล่นขนาด เย็นสบาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเลอีหลีพี่น้องเอ้ย น้ำใสๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ เย็นเจี๊ยบน้ำก็ได้ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอา บรรยากาศ แสนจะดีดีพี่น้อง พู้นล่ะพี่น้องน้ำใสๆ มาคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องนะ กดไลค์กดแชร์ให้กับหนุ่มหน้ามลได้เด้อพี่น้องเด้อ พู้นล่ะเบิ่งเอาพี่น้องบรรยากาศเป็นได้พี่น้อง คลิปนี้ก็พาเล่นน้ำพี่น้อง บ่แม่นพาเล่นน้ำหรอกพาย่างเลาะ <laughs> พาย่างเลาะครับผม ก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลนะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับผม